เดี๋ยวครูจะมาแปะให้
ครูครับแอนเนี่ยมองกระจก
ยังไม่ทันแปะเลย
มองไว้ก่อน
ดูหัวโตจังนะดูเป็นสี่เหลี่ยมเลยตู้หู้มาก
ยัง
นุกนิกแม่งเหมือน10อ่ะ หน้าแบบว่าโอ้โห
แต่เรานี่แบบ
หน้าเป็นร้อย
แล้วไม่แล้วทุกคนแบบ
เรารู้เราได้เลขอะไร
จะหนีไปไหน
ปวดฉี่อ่ะ
โอเค พร้อมนะ ห้ามดูของตัวเองนะคะ ซื่อสัตย์นะ ดูได้แต่ของเพื่อนและ react ใช้ react ในการบอกสถานะของเพื่อนนะคะ พร้อมแล้วเริ่ม ห้ามพูดห้ามพูดยังไม่ให้พูด ห้ามพูด
เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ โอเค
แล้วลองเรียงลำดับดีๆลองเรียงลำดับดีๆแล้วเมื่อกี้ไม่เยอะใส่ ไปละเริงไปละเริง ไปละเริงไปละเริง จะนั่งทำไม
อย่า
คิดว่าชัวร์เปล่าคิดว่าชัวร์ไหมชัวร์ไหมให้แก้อีกทีหนึ่งชัวร์ไหมอยากสลับใครบ้าง
กูคงขนาดนี้แล้วอ่ะ
โดนหนักขนาดนี้แล้ว
ยืนขึ้นหันหลังดูกระจก ถูกไหม จริงๆอ่ะถ้าเป็นไพ่อ่ะมันจะมีตัวเลขเลนส์มันจะกว้างมันจะมีถึงคิงถึงแบบถูกป่ะแต่เนี้ยตัวเลขมันเรียงมันก็เลยง่ายนิดนึงอ่ะทีนี้ลองจินตนาการนะครับครูให้สถานการณ์แรกนะครับ สถานการณ์แรกคือ ป่าช้า ใครเป็นอะไรในป่าช้าดูนะว่าต่ำสุดสูงสุดในป่าช้าคือใคร
ต้นไม้ปะ
เออ
ไปละ
ไม่ตำแหน่ง ไม่ได้เอาความสูงเอาตำแหน่ง
อะไรสูงที่สุดราชาปีศาจ
ความสัมพันธ์มีหมอผีมีใครมีอะไรได้บ้าง
เป็นผี
ผีก็มีหลายเกรดนะ ผีมีหลายเกรด
ป่าช้าไม่ใช่มีผี
อาจารย์ปูเลยอาจารย์ปู
โอเค ไม่ต้องปรึกษา ใครหนึ่ง สองสามเริ่ม
อาจารย์ปูครับจัดการพวกผีเปรตพวกนี้ด้วย
ข้าว่ารอดึกกว่านี้อีกสักเพลาหนึ่ง
โอ้โหเพลา
จะให้ผมช่วยอะไรไหม
เสียงตามเสียงนกเสียงกาเสียงผีขอส่วนบุญ
แอนเล่นเป็นธรรมชาติมากเลยอะ ธรรมชาติของต้นไม้
เอาต้องหาต่ำกว่านั้นนะ
ใครวะเนี่ย
อ๋อนี่เขาต่ำเขาเป็นต้นไม้แล้วนะ
นอนแม่งเนี่ยว่าวันเนี้ย อะไรเนี่ย ออกไป
เร็วต้องรีบจัดการมี
จัดการ
react กันมี react กันด้วย
รอบไม่ใส่ชุดแล้วไม่ใส่ชุดไม่กลัวเลยเว้ย ข้ากำลังจะทำพิธี ขอเชิญเจ้าออกไปจากป่าช้านี้เถิด
กูไม่ออก อยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้ว บอกไว้ก่อนเว้ย
เฮ้ย ทำอะไรอาจารย์ปู่ข้า
บทนี้คุ้นๆบทนี้คุ้น
อย่านะ เรียบร้อยครับ ไอพี่เปรตนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่อย่าลุกนะนี่อย่าลุก
เขารู้เสียง
ว่าไงครับ
ข้าสัมผัสได้ว่าผีตนนี้อยู่แล้วก็ไม่ได้รบกวนใครเราไม่จำเป็นจะต้อง ทำร้ายเขาก็ได้
ได้ครับ
อ๋อ เสียงของมันเองที่ทำร้ายคนแถวนี้
ให้ผมจัดการเลยไหม
มีวิธีหนึ่ง
นอน
ช่วยข้าหน่อย
โอ้ยปากผี ปากผี
ออกจากข้างหลังหน่อย ช่วยออกจากข้างหลังให้มันละลายเดี๋ยวนี้
เอาผีหยุด
มันไม่ถามสิพอผีเขาไม่ถาม
ต้องทำอะไรบ้างบอกด้วย
โอ้
ผีละลาย ผีละลาย โอเค เอ็กตาเมน เอ็กตาเมน
ไม่แล้วตอนเป็นอะไรอ่ะ
ตอนเป็นสายสิญ
เป็นสายสิญเหรอ
เอ็กตาเมนอ่ะ
งงอยู่
โจทย์ต่อไปนะคะโจทย์ต่อไปอันนี้ยากนิดนึง ลองคิดดูนะถ้าครูบอกนะลองคิดดูนะหนึ่งอ่ะหนึ่งสอง ตลาดสด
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 คิดก่อนนะว่าใครเป็นอะไร
คิดก่อนนะ ในตลาดมีอะไรบ้างในตลาดมีอะไรบ้าง
เด็กเข็นผัก
ใครต่ำสุดในตลาดก็คืออะไรต่ำสุดในตลาดคืออะไรสูงสุดในตลาดคืออะไร
เราไม่ให้
เอาต้องออฟเอาต้องเป็นหนูนาวิ่ง
ต้องเป็นหนูอ่ะ
คุณเลย เอกตาเมน แอนอย่าเล่นบทเอกตาเมนสิ ชอบเล่นบทเอกตาเมนเรื่อยเลย
เอาอยู่นี่มาเป็นผักมานี่มา มานี่มานี่
อะไร
ผักเป็นปลาไป เฮ้ยหลบไปดิ
อ่ะดำเนินเรื่องต่อไปอ่ะอีกแล้วเป็นใหญ่สุด
ป้า ยังไม่ได้จ่าย
ใครยังไม่จ่าย
ป้าอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเจ๊มาหวัดดีเจ๊ยังเนี่ยเจ๊
อ๋อเจ๊สวัสดีค่ะ จะรับอะไรไหมคะติดมาหลายงวดแล้วนะ ติดอะไรคะครั้งนี้จะไม่มีผ่อนผันอีก785งวดที่ผ่านมา
react กับสัตว์เลี้ยงด้วยนะ
785 งวด
รับปลาไหมคะ ป้าไม่ต้องมาทำมุกเนียนกับเรา
ว่าไงมีจ่ายหรือเปล่าน้อง
ทุกคน react กับทุกคนนะมีแอนมีพี่ออฟอยู่ในฉากด้วยนะ
ถ้าไม่จ่าย พี่รู้ใช่ไหมว่าเราต้องทำยังไง
รู้ครับ
พังร้านมาเลย
เฮ้ย นี่นะ
เดี๋ยวผมกวาดให้ครับ
นอนหงาย
คนเห็นผัก
นอนหงาย
นี่มันสกปรกมากเลยจัดการมันสิ
ทำไงดีอะ
เอาไปทิ้งข้างนอกยังไงก็ได้น่าเกลียดที่สุดเลย
ร้านก็สกปรกดูสิแมงสาบตัวใหญ่ก็ตายแล้ว เจ๊ครับ ผมจัดการแล้ว
นั่งทำได้ไหม
ใช่ ขอจุกเอื้อ
นี่หล่อนแล้วจะทำยังไงบอกมา
อ๋อ ปลาดุกแอนเป็นปลาดุก
ปลาที่ตีหัว
มางั้นเอามาก่อน4.5 ล้าน
เร็วๆ4.5 ล้าน ครบป่ะครับเจ๊
มันเช่าโรงแรมแล้วเนี่ย
มันติดหนูมา785งวดแล้ววันนี้หนูจะไม่มีผ่อนผันอีก
อ๋อ
แต่เราคงไม่อยู่ตั้งแต่งวดที่100แล้ว ปลาตายแล้ว
เนื่องจาก2งวดเนี่ยมันก็ทำให้เราอยู่ได้
ครับ
ปล่อยไปแล้วกันมัน
ไปนู่น
จันกัน
ไปลุย
โอเค
เขาพอพูดแทรก
น่าสงสาร สองคนนี้เอ็กต้าเมนอีกแล้วอะ เอ็กต้าเมน เป็นอะไรเป็นปลาเหรอ เป็นแมงสาบ ไม่แต่ว่าตอนแรกเขาจะเป็นอย่างอื่นแล้วเพื่อนบอกแมงสาบก็เลยกลายเป็นแมงสาบปะ
ก็ครูบอกเป็นหนูผมก็เป็นแมงสาบเลย
อ๋อเป็นแมงสาบดีกว่าต่ำกว่าอ่ะโอเคเชิญกลับไปนั่งที่
การเป็นปลามันเหนื่อยนี่
อ่ะ อันนี้เป็นการเกริ่นนำคร่าวๆนะครับ